อย่างที่เกริ่นไว้เมื่อช่วงที่แล้วค่ะคุณสุประชัยเขามีการวิเคราะห์กันนะคะว่าเราอาจจะได้เห็นดัชนีเนี่ยขึ้นไปถึง
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้
อืมนะครับก็ตอนนี้แหมเอาง่ายๆคือ
อ่า
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ยังเหนื่อยอยู่นะแต่ก็มีการมองไกลไปถึง
นะ
หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนั่นเองนะครับ
ก็เป็นมุมมองจากบริษัทหลักทรัพย์ อินโนเวสท์เอ็กซ์ นะคะก็มองบอกว่าในช่วงสั้นๆเนี่ยตลาดหุ้นไทยมีโอกาสที่จะฟื้นตัวขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็มีลุ้นนะคะว่าจะกลับมายืนเหนือ
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้ปัจจัยหนุนสำคัญค่ะก็คือถ้าเป็นปัจจัยในประเทศเนี่ยมองว่าความคาดหวังต่อเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าผ่านสภาปุ๊บนี่จะเป็นปัจจัยบวกสำคัญนะคะที่ทำให้ดัชนีตลาดหุ้นไทยนั้นน่าจะปรับตัวขึ้นได้ส่วนถ้ามาดูปัจจัยจากต่างประเทศค่ะก็คาดการณ์ว่าการประชุมของเฟดจะมีมติคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายแล้วก็มีแนวโน้มปรับลดดอกเบี้ยในช่วงครึ่งปีหลังนี้นั่นเองนี่เป็นสองปัจจัยทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศที่เราจะได้ลุ้นกันว่าดัชนีตลาดหุ้นไทยเนี่ยจะมายืนเหนือ
ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ อือฮึ ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้หรือไม่นะ
อ่าพอประเมินว่า
อ่า
สอง เงื่อนไข สอง สถานการณ์ สอง ปัจจัยตัวนี้จะนำพาไปสู่ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้ ก็ต้องดูว่า เอ๊ะ ในแง่ของกลยุทธ์ว่าไอ้ระหว่างทางที่จะพันพันสี่หรือถึงพันสี่แล้วเนี่ย กลยุทธ์ในแง่ของการลงทุนเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
อืม ใช่ค่ะทางบริษัทหลักทรัพย์ อินโนเวสท์เอ็กซ์ เนี่ยก็แนะนำกลยุทธ์การลงทุนเอาไว้เป็นแบบ selective buy ค่ะ
อืม
จะเลือกซื้อยังไงนะคะเลือกซื้อสี่ธีมหลักด้วยกัน
ครับ
ไปดูธีมแรกกันก่อนคุณสุภชัย
ครับ
เป็นหุ้นเก็งกำไรจากราคาหุ้นที่ยัง laggard
อือฮึ
และดูแนวโน้มเนี่ยก็จ่ายปันผลดีด้วย
ครับ
โดยยังให้อัตราส่วนเงินปันผลต่อกำไรที่เพิ่มขึ้นนะคะ
อือฮึ
กลุ่มนี้เนี่ยบริษัทหลักทรัพย์ อินโนเวสท์เอ็กซ์ ก็บอกว่ามีทั้งกลุ่มแบงก์กลุ่มมองกลุ่มแบงก์เนี่ยแนะนำธนาคารกรุงเทพหรือว่า
ครับ
BBL แล้วก็ธนาคารกสิกรไทยหรือ KBANK ค่ะ
อืม
นอกเหนือจากนี้นะคะยังมีกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ก็แนะนำบริษัท
ครับ
AP Thailand จำกัดมหาชนหรือ AP อีกกลุ่มละกันก็คือกลุ่มสื่อสารค่ะได้แก่ ADVANC นะคะหรือว่าบริษัท
อือฮึ
ADVANC Info Service จำกัดมหาชนนั่นเองค่ะ
อ่า อันนี้ในธีมแรกนะครับก็คือหุ้นที่ laggard นั่นเองนะครับ
ใช่
เอ่อ ธีมที่สองเป็นหุ้นเก็งกำไรในเชิงของเทคนิคนะครับ หลังราคาที่ราคาหุ้นเนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่า break out ในแง่ของ break out down trend ไปแล้วนะครับ และเริ่มเห็นสัญญาณของ เอ็น วี ดี อาร์ เนี่ยพลิกกลับมาซื้อมากขึ้นในเดือนมีนาคม เอ่อ ที่ผ่านมานี้นั่นเองนะครับ ธีมนี้มันจะสัมพันธ์กันถึงว่าราคาเอาเทคนิคมาจับด้วย และก็ที่สำคัญคือมันมีผลเรื่องของต่างชาติ เพราะกลุ่มนี้คือก่อนอันนี้อาจจะถูก short ไปเยอะ
อื
นะฮะในแง่ของราคาเพราะต่างชาติขาย
ม
เพราะนั้นเนี่ย เอ่อ มันก็จะเริ่มเห็น เอ็น วี ดี อาร์ กลับมา เอ่อ ซื้อมากขึ้น และที่สำคัญมันเรื่องของ cover short ด้วย หลังจากกลุ่มนี้อาจจะถูก
ค่ะ
short ไป เอ่อ พอสมควรนะครับ กลุ่มนี้ก็ได้แก่อันดับแรกคือ Indorama Venture นะครับ หรือว่าตัวของ IVL นะครับ สอง ก็คือ GULF Energy Development จำกัดมหาชนหรือหุ้น GULF แล้วก็ สาม BDMS นะครับ หรือว่ากรุงเทพ กรุงเทพดุสิตเวชการนั่นเองนะครับ
มีสองธีมแล้วนะคะ
อ่า
ราคาหุ้น laggard แล้วก็ในเชิงเทคนิคไปดูในเชิงปัจจัยพื้นฐานกันบ้างดีไหมคะธีมที่สามเนี่ยเขาบอกว่าเป็นธีมหุ้นเก็งกำไรจากการคาดการณ์ที่ว่าจะได้รับประโยชน์จากการฟื้นตัวของภาคการผลิตนะคะรวมถึงเรื่องของผลประกอบการนั้นผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วค่ะซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็จะสอดคล้องกับหุ้นเด่นในช่วงของธีมของไตรมาสสองปี
ครับ ครับ อือฮึ ฮะ ครับ อือฮึ
สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ
ครับ
หุ้นแนะนำเลยก็คือในส่วนของท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือ AOT ค่ะ
ครับ
GFPT นะคะ แล้วก็มี GULF รวมถึง KCE แล้วก็ เอส ซี จี Packaging หรือ เอส ซี จี พี ด้วยค่ะ
อ่ากลุ่มนี้ก็ต้องบอกว่าได้รับประโยชน์จากการฟื้นตัวของภาคการผลิตแล้วก็เรื่องของการบริโภคอันนี้ก็ถือว่าธีมฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเลยนะอ่าก็เรียกว่าโดยเฉพาะไตรมาสสองเนี่ยน่าจะเริ่มเห็นมีชัดเจนมากขึ้น
อืม
ธีมที่สี่กันบ้างฮะอันนี้ ยาวๆก็บอกว่ายอยอ
ยอยอ
เย็นและยาว
อ๋อ คือมีเงินเย็นและลงทุนกันไปแบบยาวๆเลย
อ่า ยาวๆเลยนะครับหรือว่าการลงทุนแบบสะสมแบบถัวเฉลี่ยต้นทุนหรือว่า
อ่า
ดี ซี เอ นะครับนั่นเองนะครับหลังจากที่ราคาหุ้นราคาหุ้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงของหุ้นในกลุ่มนี้ด้วยนะครับก็แน่นอนแล้วครับว่าผลการดำเนินการก็ยังแข็งแกร่งอยู่นะครับกลุ่มที่เหมาะกับ ดี ซี เอ มากสุดครับหนึ่งก็คือธนาคารกรุงเทพนะครับ BBL สอง กรุงเทพดุสิตเวชการหรือว่า BDMS นะครับสาม บี อี เอ็ม นะครับหรือว่าหุ้นทางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพนั่นเองนะครับ สี่ก็คือ ซี พี โอ นะครับห้าปตทนะครับหกปูนซิเมนต์ไทยอันนี้ก็ต้องบอกว่าคุณลักษณะของพวกนี้คือปัจจัยพื้นฐานเนี่ยแข็งแรง
ค่ะ
นะทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปในเชิงของเศรษฐกิจนะครับอย่าง BBL นี่ก็ชัดเจนนะครับช่วงที่ผ่านมาก็คือฐานลูกค้าก็เป็น corporate ไง
อืม
ผลกระทบในแง่ของ เศรษฐกิจเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดอยู่นะครับแล้วก็เรื่องของ BDMS อันนี้ก็ชัดเจนนะครับว่า ฐานแข็งแกร่งนะฮะมี่
ใช
การให้บริการที่หลากหลายนะครับทางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพมหานครอันนี้ก็ บี อี เอ็ม ฮะรถไฟฟ้าและทางด่วนอันนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าปันผลดี
อ่า
นะฮะดูราคาขึ้นมาเยอะเลยนะครับตัวนี้แล้วก็ในส่วนของ ซี พี โอ อันนี้ก็ธีมที่เล่นกันยาวๆเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกหุ้นหนึ่งก็ปตท.อันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะพลังงานอันดับหนึ่งของประเทศแล้วก็ปูนซีเมนต์ไทยอันนี้แน่นอนก็แข็งแรง เอาเนี้ยคือเหมาะกับการถือยาวไปเลยถือลืมอะถือลืมอะแต่เงินเนี่ย
อ่า ถือลืมไปเลย
อ่าแต่เงื่อนไขต้องเงินเย็นนะ
อ่า
อ่าใครที่เลือกกลุ่มนี้เนี่ยโอ้โหถ้าเกิดว่าเอ๊ะปีนี้ต้องใช้เงินเท่านี้เท่านี้ปีหน้าคือถ้าอย่างเงี้ยไม่เหมาะกับกลุ่มนี้อ่าเหมาะกับการถือไปสักสองปีสามปีค่อยๆถัวเฉลี่ยไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ
ซึ่งเทคนิคการลงทุนแบบ ดี ซี เอ เนี่ยถัวเฉลี่ยต้นทุนเนี่ยมันก็ได้กำไรในอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะเออ
อืม อ่าเป็นรูปแบบหนึ่งแต่ต้องใจเย็นๆนะเหมือนคือคุณลักษณะคล้ายๆไปลงทุนในกองทุนอ่ะ
ใช่ ค่ะ
คือซื้อแล้วก็ก็คือแบบคือต้องแบบถ้าถ้าตั้งใจว่าจะซื้อเดือนนี้เดือนนี้เดือนนี้ก็ให้ชัดไปเลยโดยไม่ต้องไปสนใจว่าหุ้นมันจะขึ้นจะลงยังไงซื้อไปเลย
อืม ใช่
อ่าแล้วมันเดี๋ยวมันจะไปถัวตอนสุดท้ายเองนะครับว่าคุณมีกำไรเท่าไหร่นั่นเองนะครับ
ดังนั้นเนี่ยสี่ธีมหลักด้วยกันนะคะใครสนใจใครชื่นชอบแบบไหนเลือกดูเอานะคุณสุประชัย
ครับ ครับ อืมนะฮะนี่สี่ทีมจากตัวของบริษัทหลักทรัพย์ อินโนเวสท์ นะ
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่ารับ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะครับแต่ก็มีอีกในมุมหนึ่งนะฮะน่าสนใจว่าในอีกมุมหนึ่งของบริษัทหลักทรัพย์โกเบกนะ
ค่ะ
อันนี้ก็มองว่า ดัชนีสัปดาห์นี้มีโอกาสมีโอกาส sideway up นะ
อ๋อ
อ่าโดยได้แรงหนุนจากพรบงบประมาณปี สองพันหกสิบเจ็ด นะครับ ที่จะ คลอดออกมา
อืม
นะฮะแล้วก็เรื่องของราคาน้ำมันดิบที่ทรงตัวในระดับสูงนะครับก็ช่วยหุ้นในหุ้นของกลุ่มพลังงานนะครับก็เลยทำให้มองว่า กรอบดัชนีนะฮะ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ อันนี้สูงกว่าอีกนะ
โอ้โหเมื่อกี้ อินโนเวสท์เอ็กซ์ นี่มองว่ายืนเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะคะ
ครับอันนี้
อันนี้เอาหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเลย
ห นึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเลยนะครับแล้วก็โกเบกก็
อ่า
แนะนำกลยุทธ์ในการลงทุนในหุ้นนะครับที่ได้รับประโยชน์จากการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี สองพันสิบเจ็ด นะครับซึ่งก็จะมีการเร่งเร่งเบิกจ่ายให้เร็วขึ้นอันนี้ก็นะฮะไปในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างเป็นหลักเลยนะครับชอการช่าง
ค่ะ อืม
ซิโนไทยนะครับทิปโก้แอร์ฟันนะครับอันนี้เป็นหุ้นยางมะตอยนะครับหรือว่าทัสโก้นั่นเองนะครับแล้วก็ชูไกนะครับ ชูไกนี่เป็นหุ้นเคนนะ ก็คือถ้าถ้าชื่อตามนี้เคนนี่ฮะเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเคนไงเวลาก่อสร้างอ่ะอันนี้ของเขาชูไกตรงนี้นะครับแต่ไม่มี
อ๋อค่ะ
ไอ ที ดี นะ
เออ
ไอ ที ดี มีปัญหางบการเงินอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ยังฮะถึงแม้ว่าจะมีงานนะแต่ว่าตัวศักยภาพของ ไอ ที ดี ยังไม่เหมาะกับตรงนี้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น ซี เค Steak นะครับตัวของ Tipco Asphalt นะครับหรือว่าหุ้นยางมะตอยแล้วก็ชูไกนะฮะที่เกี่ยวกับรถเคนนั่นเองนะครับ
นะก็ดังนั้นเนี่ยดูแล้วสองมุมมองของสองโบรกเกอร์
นะฮะ ครับ
มองว่าดัชนีหลังจากนี้เนี่ยมีลุ้นนะคุณสุภชัยนะ
อืม อ่ามีลุ้นมีลุ้นก็ลองดูนะฮะแต่ผมว่าเบื้องต้นนะพรุ่งนี้ถ้ามีความชัดเจนเรื่องเฟดนะ
อ่า ค่ะ
ผมว่าตลาดมันจะโล่งอ่ะเพราะตอนนี้มันรออย่างอึดอัดว่าเอ๊ะพาวเวลจะแถลงยังไงนั่นเองนะครับ
อืม